เป็นงานฝีมือล้วนล้วนเลยเห็นบ่นี่ เออ งานฝีมือล้วนล้วนเลย มีบ่ บ่ว่าสิเป็นหญิงชายเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าพลังงานมันเป็นพลังงานรวม บ่แม่นดวงผู้ใดผู้หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เป็นแม่หญิงแกร่งอึด มีความอดทน แม่หญิงคนนี้ เป็นงัวกระทิงเลยล่ะนี่เห็นบ่เขาออกมานี่ เก่ง แกร่ง อึด ทน ต้องบอกจั่งซั้น ขยันหมั่นเพียรนำ อือ สำหรับผู้ที่เอาการเอางานเนาะจ้ะเนาะ ต้องบอกจั่งซั้น อันนี้ก็ไพ่หกเหรียญเกิดขึ้น ผู้ชายต้องสยบเลย เพราะว่าหยัง เพราะว่าเลาเก่ง แต่ว่าพูดถึงแม่หญิงซุมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ต้องบอกว่าบ่ง้อผู้ชายเลยล่ะ เออ หาก เอ่อ เป็นงานฝีมือจั่งซี้ คือหาเงินด้วยลำแข้งของเจ้าของเลย เออ ต้องบอกจั่งซั้น บ่มีย้าน เป็นแม่หญิงก็เลย ผู้ชายก็เก่งคือกัน ยืนด้วยลำแข้งของเจ้าของ อือ ผู้ชายนี่ยังยอมสยบให้เลาเลย เพราะว่าเลาเก่งในสายงาน อือ ต้องบอกจั่งซั้น สายงานเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าเลาสิเฮ็ดอิหยัง ก็ ผู้ชายก็ยอม ทุกอย่าง เพราะว่าแม่หญิงคนนี้เก่ง ต้องบอกจั่งซั้น บ่รู้เป็นไผเนาะจ้ะเนาะ เป็นพลังงานรวม คนเก่งเก่งซุมื้อต้องบอกว่ามันหายากเดะ ต้องบอกจั่งซั้น อือ ต้องบอกว่าเป็นงานหลายอย่างนี่ต้องบอกมันหายาก คันเจ้าถิ้มเมียเจ้านี่ หรือว่าถิ้มผัวเจ้าไปนี่ โอ๊ย ข้อยบอกเลย